สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับป๋าทิวบอลเต็งนะครับ อยู่กับป๋าทิวบอลเต็งนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับ บอลเยอะมากมายเลยนะครับ เลือกแทงได้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับจะมาให้ทีเด็ดนะครับ วันละ 2 ตัวนะครับ จะมาให้ทีเด็ดเป็นวันละ 2 ตัวนะครับ แต่ในกลุ่มนะครับ มีให้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ในกลุ่มมีให้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ วันนี้นะครับป๋าทิวนะครับป๋าทิวก็จะให้ไปนะครับ วันนี้ป๋าทิวก็จะวิเคราะห์แล้วก็ให้ทีเด็ดบอลไปเลยนะครับทีเด็ดบอลไปเลยนะครับ คู่แรกนะครับที่จะให้นะครับ คู่แรกที่จะให้นะครับ คู่แรกที่จะให้นะครับคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยูนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็1ลูกน้ำล้นเลยนะครับ เราไปดู ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เราไปดูประวัติเลยนะครับ ประวัติเลยนะครับ6นัดหลังสุดนะครับ6นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ6นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ เวสต์แฮมนะครับ ชนะ 3-1 นะครับ แมนยูนะครับชนะ 2-1 นะครับ แล้วก็เวสต์แฮมนะครับชนะ 2-0 นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเสมอ 1-1 นะครับ แล้วก็เวสต์แฮมนะครับแพ้นะครับ 3-1 นะครับ แล้วก็จบเสมอ 0-0 นะครับ6นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู6นัดหลังสุดนะครับ6นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ6นัดหลังสุดนะครับ ชนะนิวคาสเซิลนะครับ3-1นะครับ เสมอมานะครับ ไม่ใช่บอลลีกนะครับ อันนี้ไม่ใช่บอลลีกนะครับ แล้วก็เสมอเชลซีนะครับ เสมอคริสตัลพาเลซนะครับ แล้วก็ ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สังเกตนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เล่น กับทีมใหญ่ๆ เล่นดีมากเลยนะครับ แต่เล่นกับทีม เล็กๆนะครับ เล่นไม่ค่อยดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ทางด้านของเวสต์แฮมนะครับ6นัดหลังสุดทางด้านของเวสต์แฮมนะครับ เวสต์แฮมนี้กำลังฟอร์มดีเลยนะครับ เทพลินการ์ดนะครับ เทพลินการ์ดเลยนะครับ เวสต์แฮมนะครับ เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 0-0 นะครับ แล้วก็ไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ3-0นะครับ ชนะสเปอร์นะครับ 2-1 นะครับ แล้วก็ไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ2-1นะครับ แล้วก็ไปชนะลีดยูไนเต็ด 2-0 นะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับเราจะให้เด็ดคู่นี้นะครับให้ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยูนะครับ ต่อครึ่งลูกพอนะครับ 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 คู่ต่อมานะครับ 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 เราจะให้ไปที่ เดี๋ยวดูสักครู่นะครับ ขอเช็คสักครู่นะครับ อันนี้ทำแบบสดๆเลยนะครับ ไม่มี choice มีอะไรให้ดูเลยนะครับ สักครู่นะครับ ยูเวนตุสนะครับยูเวนตุสนะครับ ไปเยือนนากาลีนะครับ นายาลีนะครับเราไปดู สักครู่นะครับ6นัด ล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับยูเวนตุสนะครับชนะ 1-0 นะครับ ยูเวนตุสชนะ3-1นะครับ ไปเยือนชนะ 2-0 นะครับ เตะในบ้านนะครับ ชนะอีก2-0นะครับ แล้วก็ไปแพ้นะครับ 2-0 นะครับ แล้วก็ชนะ 2-0 นะครับ ยูเวนตุสนะครับ ถือว่าฟอร์มตอนนี้นะครับ ไม่ได้ย่ำแย่นะครับ ถึงจะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว นะครับ ก็ยังไม่ย่ำแย่นะครับ ก็ยังไม่ย่ำแย่นะครับ เรามาดู 6 นัดหลังสุดของ กายาลีนะครับ กายาลีนะครับ แพ้ลาซิโอ1-0นะครับ แพ้อตาลันตานะครับ1-0นะครับ และแพ้โตนิโน่นะครับ1-0นะครับไปชนะแล้วก็ไปชนะมานะครับ2-0นะครับแล้วก็ชนะ มา1-0นะครับ แล้วก็ไปเสมอ ซามโดเรียนะครับ2-2นะครับเดี๋ยวไปดูของทางด้านของยูเวนตุสแล้วกันนะครับ6นัดหลังสุดของยูเวนตุสนะครับ อันนี้ไม่ใช่บอลลีกนะครับ เอาไปแพ้ปอร์โต้นะครับ 2-1 นะครับ มาเตะบอลลีกนะครับ ชนะมา3-0นะครับ แล้วก็ เสมอเวโรนานะครับ1-1นะครับ แล้วก็ ชนะมา3-0นะครับแล้วก็ชนะลาซิโอมา3-1นะครับ วันนี้นะครับทางด้านของยูเวนตุสนะครับ ทางด้านของยูเวนตุสนะครับ ต่อไปที่1ลูกนะครับ1ลูกนะครับ หรือ1ลูกครึ่งนะครับ มี2ราคานะครับ1ลูกครึ่งน้ำล้นนะครับ ต่อ1ลูก นะครับ วันนี้นะครับจะให้ไปที่ยูเวนตุสนะครับยูเวนตุสนะครับ ต่อ1ลูกนะครับใช้ไปที่ยูเวนตุสนะครับ ราคาต่อ1ลูกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ กลุ่มนำเล่นนะครับ นี่นะครับ กลุ่มนำเล่นนะครับเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ กลุ่มนำเล่นนะครับ นี่นะครับ มีสมาชิกน้อยนะครับ สมาชิกน้อยนะครับเพิ่งมาสร้างกลุ่มนะครับ เพิ่งมาเก็บลูกค้าในกลุ่มนะครับ อยากแนะนำนะครับ อยากแนะนำให้บวกนะครับ แนะนำให้บวกนะครับ ดูในกลุ่มได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเวลา 5:15 นะครับ วันของ วันที่8นะครับส่งไปนะครับ แล้วตอนเช้านะครับสเต็ปแตก4นะครับ แล้วมาอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ให้ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็แตกนะครับ แต่ยกตัวหนึ่งนะครับ เข้า3ยก1นะครับ แล้วก็บอลเดี่ยวเสียนะครับ เสียครึ่งนะครับ แล้วก็ให้ไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ นี่นะครับ ให้บอลเดี่ยวแอตเลติโกมาดริดไปนะครับ เข้านะครับ ให้บอลชุดไปนะครับ เสียนะครับ แล้วก็มาต่อครับก็ให้ไปครับเวลา 1 ทุ่ม 46นะครับ 1 ทุ่ม 46ก็ให้ไปนะครับ ให้ไป3ตัวนะครับ เวลา 10 โมงของอีกวันนะครับ ก็แตกอีกแล้วนะครับ3ตัวกับบอลเดี่ยวด้วยนะครับ แล้วเวลา 4 ทุ่มนะครับ11 4 ทุ่ม 11ก็ให้ไปอีกนะครับ4 ทุ่ม 11ก็ให้ไปอีก4ตัวนะครับ แตกอีกแล้วนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับ แตกอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาเป็นเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวาน เข้า2ตัวนะครับ ตาย2ตัวนะครับ บอลเดี่ยวตายนะครับ แล้วมีกิจกรรมทายผลให้เล่นนะครับ มีกิจกรรมทายผลให้เล่นแจกเงินรางวัล300 บาทนะครับ แจกเงินรางวัล300 บาทนะครับ เข้ามา ทายผลได้เลยนะครับ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ mm89m นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ mm89m นะครับ เดี๋ยวมีกลุ่ม VIP ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแทงบอลกันต่อเลยนะครับ มาครับเราก็ให้ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ กับยูเวนตุสนะครับเดี๋ยวเราจะมาแทงให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหน้า ยูฟ่าแล้วนะครับยูฟ่าแล้วนะครับยูฟ่าเบ็ดแล้วนะครับ เราจะมาแทงให้ดูสดๆเลยนะครับ สักครู่นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นี่นะครับ ต่อราคาครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ครึ่งควบลูกก็มีนะครับ ให้ไปที่ครึ่งลูกพอนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครึ่งลูกพอนะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วอีกทีมหนึ่งนะครับ อีกทีมหนึ่งนะครับ ก็ยูเวนตุสนะครับ นี่นะครับ ยูเวนตุสนะครับ เจอกายาลีนะครับ ให้ไปที่ยูเวนตุสนะครับ ต่อ1ลูกนะครับ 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 แทงไปครับ 3,900 บาทนะครับ ให้ยูเวนตุสไปที่ แป๊บสักครู่ ให้ยูเวนตุสไปที่ 3,900 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ไปที่2ตัวนะครับยูเวนตุสนะครับ ยูเวนตุสนะครับ ต่อ1ลูกนะครับ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อราคาครึ่งลูกนะครับ ต่อครึ่งลูกนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่จะสนใจมาสมัครนะครับ ก็ไปสมัครกันได้นะครับที่ไลน์นะครับ @UFABET885 นะครับ ตัวพิมพ์เล็กนะครับ ก็อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับ สมัคร300นะครับ โปรที่1นะครับ สมัคร300รับฟรี100 บาทนะครับ สมัคร300รับฟรี100 บาทนะครับ ทำ turn เพียง1 turn เท่านั้นนะครับ โปรที่2นะครับสมัคร 1,000 ฟรีชุดกีฬาด้วยนะครับ โปรที่2นะครับสมัคร 1,000 ฟรีชุดกีฬา1ตัวนะครับท่านเลือกได้เลยนะครับจะเอาสโมสรไหนนะครับเลือกได้เลยนะครับจัดส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับ แล้ว สมัครแล้วนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับก็มาเข้ากลุ่มนำเล่นได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมแจ้งนะครับว่ามาจากช่องของ ป๋าทิวนะครับมาจากช่องของป๋าทิวนะครับอย่าลืมแจ้งนะครับว่ามาจากช่องของป๋าทิวนะครับ เว็บ UFABET นะครับ885นะครับสมัครขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับสมัคร300รับฟรี100 บาทอีกเช่นเคยเลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ